โตตามไบรท์กลับบ้านค่ะ เรียกได้ว่าไบรท์พิชยทันผู้ประกาศสาวคนดังต้องรันงานอ่านข่าวแบบต่อเนื่อง ทั้งเรื่องเล่าเช้านี้ต่อเนื่องมาถึงรายการกรรมการข่าวคุยนอกจอกับพิธีกรคู่หูอย่างสรยุทธสุทัศนจินดา เลยเป็นเหตุให้เกิดโมเมนต์สุดน่าเอ็นดูค่ะ เมื่อคุณสามียังโตศักดิ์สิทธิ์ถึงขั้นโผล่ไปตามคนภรรยาออกอากาศกันเลยทีเดียว โดยหนุ่มโตนั้นโผล่เม้นตามไบรท์กลับบ้านค่ะ ในขณะที่กำลังไลฟ์สดอยู่ จนพี่สรยุทธถึงกับบอกไปน้องไบรท์กลับบ้านพี่อยู่คนเดียวได้ ทางด้านหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์ได้โพสต์คลิปนี้พร้อมชี้แจงว่า ช่วงนี้งานยุ่งทั้งคู่ไม่ค่อยได้เจอกันเห็นกลับบ้านเช้า เลยต้องไปตามหน่อย แฮชแท็กกรรมกรข่าวคุยนอกจอค่ะ